สวัสดีค่ะ วันนี้เพจไทปลาบ่าพบโชคนะคะนำท่านมาพบกับต้นเศรษฐีพันล้านค่ะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะเนี่ย ต้องพันล้านนะคะเนี่ย โอ้โห แพงเหลือเกิน นี่นะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ จะมีต้นเล็กๆ เขาเรียกอะไรเนี่ย อันนี้นะคะจะเอาไปเพาะปลูกได้นะคะเนี่ย เอาต้นเล็กจากตรงใบนี่เลยนะคะ ไปเพาะได้เลยค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ มันจะเป็น ยาวๆ รูปทรงวงรีนะคะเนี่ย เหมือนลูกไข่ ปลูกง่ายนะคะ ชอบน้ำค่ะ แล้วก็ชอบแสงแดดรำไรนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ นิยมปลูกไว้ในบ้านนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลเสริมบารมีค่ะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ มีประโยชน์นะคะ เศรษฐีพันล้าน ต้นละแพงนะคะ เศรษฐีพันล้าน เพราะปลูกง่ายค่ะ จะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใบ นี่ค่ะนี่ เหมือนจะเป็นต้นเล็กของเขาเลย เราก็จะ ถ้าถ้าเราจะไปปลูกใส่กระถางนะคะ เราเด็ดตรงเล็กๆเนี่ยนะคะ ไปโรยไว้เลยค่ะ แล้วน้องก็จะขึ้นมานะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ ปลูกไว้เสริมบารมีนะคะ ต้นไม้มงคลค่ะ ชื่อเพาะ รูปงามนามเพาะนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ นะคะ เราจะเราจะเอา ลูกน้อยๆตรงนี้นะคะเนี่ยเด็ดออกจากตรงนี้ ตุ่มเล็กๆนี่ แล้วเราก็จะไปโรยใส่กระถางไว้นะคะเนี่ย ปลูกง่ายนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ คลิปหน้าจะทำจะนำท่านมาพบกับต้นไม้มงคลชนิดไหนนะคะ รูปงามนามเพาะ ต้นไหน โปรดกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้คนทำคลิปด้วยนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ ผีเสื้อมาจับด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เพจไทปลาบ่าพบโชคนะคะ